เขาเถอะ
ดีเลย เรามาต่อกันเถอะ เขาจะทำอะไรกันแน่น่ะ เรื่องหาที่ตายจริงๆ
หรือว่าฉันรับสักหน่อยดีไหมคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการแข่งขันที่ต้องเร่งด่วนก็ได้
รับเถอะ
ฮัลโหล โทรมารัวแบบนี้มีเรื่องด่วนอะไรเหรอคะ ทำไมวันนี้ประธานฮันไม่มา ฮะ ดูเธอแข่งขันล่ะ ตอนนี้เธอกลับบ้านแล้วหรือยัง วิดีโอคอลได้ไหม ฉันอยากเห็นหน้าประธานฮั่น เจ้าหมอนั่นพูดอะไรน่ะ ทำไมสีหน้าของอีเอ๋อ รับสิ ดูว่าเขามีธุระอะไร ไม่ ฉันไม่มีทางปล่อยให้เขาเห็นนายเด็ดขาดโดยเฉพาะบนเตียง อ่า อย่ารับนะ ว้าว กล้ามของประธานฮั่นสุดยอดเลย
เวยอี เธอเอามือออกไปนะ ฉันอยากเห็น สามีของเธอ
ไม่เอาออกหรอก ชาตินี้คุณไม่มีทางได้เห็นหรอก
เขาอยากเห็นคุณเหรอ
ไม่ใช่ คุณฟังผิดแล้ว เขาอยากเห็นฉันทำไมล่ะ เขาอยากเห็นคุณต่างหาก
ให้เขาดูสิ
อะ อะไรนะ หลินเฉิน วิดีวิดีโอยังเปิดอยู่นะ
บ้าเอ้ย คู่รักบ้าทำร้ายคนโสดชัดๆ สองวันต่อมา การแข่งขันรอบคัดเลือกที่สองของอาจารย์หลี่ซุยชนะ ต่อไปรอบคัดเลือกครั้งที่สาม ผู้เข้าแข่งขันคนแรก หมอลี่จากทีมอาจารย์เว่ยอี้ แข่งขันกับหยางจื่อผู้เข้าแข่งขันจากทีมอาจารย์เหอ ขอเชิญมอลี่ขึ้นเวทีครับ โค้ชทุกท่าน ผู้ชมทุกท่าน ผู้เข้าแข่งขัน มอลลี่พัฒนาขึ้นมาไม่น้อยเลย นี่คือการต่อสู้เพื่อชีวิตและความเป็นตายของเธอ โปรดเชียร์และให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ
ไม่ต้องตื่นเต้น ถึงเธอแพ้ทุกคนก็ไม่โทษเธอหรอก เพราะหยางจือเก่งมาก อีกอย่าง ถึงมีเส้นทางมากมายสำหรับคน ยังมีเส้นทางมากมายสำหรับคนหนุ่มสาว ถึงเธอจะแพ้แต่อาจารย์เหอชอบเธอนะ <laughs>
เริ่มพูดปลักอีกแล้วเหรอ ทำไมฉันไม่เคยเห็นเธอน่าขยะแขยงขนาดนี้มาก่อนนะ นอกจากจะเพิ่มความกดดันใหม่ให้มอลลี่แล้ว และยังบอกเป็นนัยว่าเธอไม่ควรล่วงเกินอาจารย์เหอด้วย
ขอบคุณอาจารย์หลี่ซุยสำหรับกำลังใจค่ะ ฉันจะจะทำให้ดีที่สุด ไม่ได้การแล้ว มอลลี่ เธอไม่ต้องกังวลอะไร วันนี้เธอยืนบนเวทีก็ต้องทุ่มเทความสามารถให้เต็มที่ ส่วนเรื่องนอกเวทีนั้น ไม่ว่ายังไงฉันช่วยเธอเอง ค่ะ ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน จะจัดการได้เหรอ ในระหว่างการสัมภาษณ์หลังจากการแข่งขัน ฉันจะแชร์ข่าวของทั้งสองคนนี้ดูสิว่าเธอจะจัดการยังไง
ช่วงเวลาที่ลุ้นระทึกได้กลับมาอีกครั้ง ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่มาดูผลโหวตบนหน้าจอกันเลยครับ
ต้องชนะ ต้องชนะแน่ คิดจะชนะผู้เข้าแข่งขันของเหอเป่าซิงเหรอ ทำได้แค่ฝันแค่นั้นแหละ รอให้หมอลี่แพ้ เวยอีก็จะไม่มีไพ่ตายอีกในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศ หล่อนก็เป็นแค่ลิ่วล้อ
ผู้ชนะคือหมอลี่ครับ
ชนะแล้ว อะไรนะ อาจารย์เวยอี้ ฉันชนะแล้ว ฉันชนะแล้วจริงๆค่ะ
ยินดีด้วย วันนี้เธอทำได้ดีมาก อาจารย์เว่ยอี้ไม่ได้ทำให้ผมผิดหวังจริงๆ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ว้าว เว่ยอี้เก่งมากเลย เหมือนว่าจะทำให้หลายคนต้องผิดหวังนะ
ได้ยังไงกันคะ ทุกคนกำลังมีความสุขนะ จะผิดหวังได้ยังไงกัน
แน่นอนว่ามีความสุขด้วย ก็ดีที่สุดอยู่แล้ว ไม่งั้นเธอคงโกรธตัวเองจนเป็นบ้า
อ้าย ฉันโกรธจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย ทำไมเยนั่นถึงชนะล่ะ เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไม่มีทาง ฉันไม่ยอมให้คนที่เพ่งเล็งอยู่อย่างมีความสุขหรอกนะ จริงสิ ยังมีการสัมภาษณ์อีกนี่
คุณเว่ยอี้ ขอถามหน่อยครับ คุณฝึกหมอลี่ยังไงครับ เธอก้าวหน้าเร็วมากครับ
วันนี้คุณเอาชนะหยานจือ ตัวเต็งที่คว้าแชมป์ได้ หมายความว่าคุณตั้งเป้าที่จะเป็นแชมป์ใช่ไหมคะ หมอลี่มีอะไรจะพูดกับอาจารย์เว่ยอี้ไหมครับ ขอบคุณสำหรับคำถามของท่าน เรามาตอบคำถามกันทีละข้อกันดีไหม ให้พวกเธอได้มีความสุขสักหน่อยเถอะ อีกเดี๋ยวก็จะมีโชว์ดีๆแล้ว
เรามีเรื่องราวภายในของรายการมาเปิดเผย
โชว์เริ่มแล้ว
เรื่องราวภายในเหรอ เรื่องราวภายในอะไรน่ะ เรื่องราวภายในคือเรื่องที่เราถูกถอนตัวจากรายการเพราะหวังจะถูกเคลม
พวกเขามาเปิดเผยอะไรกันคะ ก่อนหน้านี้ท่าทีที่คุณมีต่อพวกเขา พวกเขาไม่ได้มาแก้แค้นคุณใช่ไหม
มีโค้ชคนหนึ่งต้องการล้มมวยเราแต่ไม่สำเร็จเลยใช้อำนาจบังคับเราให้ออกจากการแข่งขัน โค้ชคนนั้นก็คือ อาจารย์หลี่ซุย อาจารย์หลี่ซุย คุณจะเล่นลิ้นได้ยังไงอีก
คุณใช้อิทธิพลข่มเหงคนอื่นเหรอคะ ฉฉัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ไม่รู้สิ
ที่รักคุณเป็นยังไงบ้าง
อินเฉิน
ถ้าผมไม่ได้แอบจัดการอยู่ลับๆ ตอนนี้คนที่ถูกล้อมก็คือคุณนะ
บอกมาสิคะว่าอยากได้รางวัลอะไร
กลับบ้านค่อยพูดนะ
ฉันไม่ควรอยู่ที่นี่
ในที่สุดก็ถึงบ้าน
คุณก็รีบร้อนไปหรือเปล่า
ไง ผมมาที่นี่ในฐานะแขก เออ พวกคุณจะไม่เชิญผมเข้าบ้านหน่อยเหรอ
ขอโทษด้วย แต่ตอนนี้เรามีเรื่องต้องทำกลับไปก่อนเถอะ
อ้ายกว่าผมจะรู้ที่อยู่ของตระกูลฮั่นก็ไม่ง่ายเลยนะ ให้ผมเข้าไปเถอะ นี่นี่ บืออย่าหนีบมือสิ
แล้วเอามือออกไป แล้วรีบกลับไปซะ ฮิฮิ แบบนี้ปิดประตูไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่เคยเห็นคนหน้าด้านขนาดนี้มาก่อนเลย มามา
ทั้งหมดนี้ของกำนัลให้คุณและสามีของคุณ กระเจี๊ยบขาว ซี่โครงหมู กุ้ยช่าย
นายแน่ใจเหรอว่าของพวกนี้เป็นของฉัน
หมอนี่หมายความว่าอะไร จะบอกว่า เป็นในว่าไม่มีน้ำยาเหรอ ล่นหาที
เอาล่ะ เราได้รับของคุณแล้ว คุณก็กลับไปได้แล้ว
พวกคุณ ทนใจจืดใจดำกับผมได้จริงเหรอครับ
ทุเรศเกินไปแล้ว รีบไปเลยนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เราเป็นเพื่อนกันนะ คุณทำแบบนี้กับผมไม่ได้
อย่ามาแตะต้องคนรักของเพื่อนคุณไม่รู้หรือไง
ถึงจะไม่รู้ว่าอี้เอ๋อกำลังพูดถึงอะไร แต่รีบเล่ไปก่อนดีกว่า บอส มีเรื่องจะคุยกับคุณครับ เออ พวกคุณกำลังทำอะไรกันครับ พวกเรา
พวกเรากำลังกระชับมิตรภาพระหว่างเพื่อนค่ะ
ความประทับใจของฉัน
ในใจของซูเฉินอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย
จู่ๆก็รู้สึกว่า คุณดูดีมากเลย คุณชื่ออะไรครับ สูงเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ ขอวิชาหน่อยได้ไหมครับ
ตกหลุมรักเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
เขาชอบผู้ชายเหรอ
โอ้ ดูนุ่มนวลและอ่อนแอ
แต่มีกล้ามแขนเยอะมากเลยนะครับเนี่ย บอส ช่วยผมด้วย
ไม่ไม่ ฉันว่าแบบนี้ดีแล้ว
อืม ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน นี่พวกคุณกำลังพูดภาษาคนกันอยู่เหรอ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเฟ้นหานักร้องเสียงดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเข้าสู่การคัดเลือก แปดต่อสี่ อย่างเป็นทางการ หลังจบการแข่งขันโค้ชสามารถร้องเพลงเพื่อเรียกคะแนนโหวตได้ นี่คือรอบการแข่งที่กำหนดความเป็นความตาย ทุกท่านโปรดคอยติดตามนะครับ การแข่งขันรอบแรกเป็นของผู้เข้าแข่งขัน ลีนาที หลี่ซุยกับผู้เข้าแข่งขัน มอลลี่ ทีมเว่ยอี ตอนนี้เชิญโค้ชทั้งสองท่านร้องเพลงเรียกคะแนนโหวตได้เลยครับ ขอเชิญอาจารย์หลี่ซุยก่อนเลย
ไม่กี่วันมานี้หลี่ซุยเป็นคนตรงไปตรงมามากขึ้น คิดว่าการเปิดเผยครั้งก่อนทำให้เธอรู้สึกแย่ แต่เธอทำลายผู้เข้าแข่งขันของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆหรอก ฉันจะใช้วิธีหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง หูฟังมีปัญหาเหรอ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้เธอร้องเพี้ยนเหรอ ความผิดพลาดนี้มันใหญ่เกินไปหรือเปล่านะ ไหนดูซิว่าเธอจะรับมือยังไง บังเอิญเกินไปไหม หูฟังฉันก็พังด้วยเหรอ ทำยังไงดี ฉันถอดหูฟังและร้องเพลงแบบไม่มีทำนองเหมือนเว่ยอี้ไม่ได้หรอกนะ
อาจารย์ซุยเป็นอะไรไป ร้องแบบนี้แล้วฉันอายแทนจริงๆ นั่นน่ะสิ ถ้าเป็นฉันคงรู้สึกอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว
ขออภัยด้วยค่ะ ฉันขอพักสักครู่ หูฟังของฉันเสีย ขอโทษด้วยนะคะ ฉันจะรีบเปลี่ยนอันใหม่ให้
ที่แท้ก็หูฟังพังนี่เอง มิน่าล่ะ มิน่าอะไรกันล่ะ ก่อนหน้านี้เว่ยอี้ก็ร้องเพลงแบบไม่มีทำนองได้เลย อาจารย์หลี่ซุยเป็นนักร้อง แค่นี้ทำไม่ได้เหรอ ไม่โหวตดีกว่า ฉันคิดว่าทีมเว่ยอี้ดีกว่า
ถ้าก่อนหน้านี้เธอไม่ทำแบบนั้น ตอนนี้เรื่องเปลี่ยนหูฟังก็พอเข้าใจได้ แต่เมื่อเทียบกับฉันแล้ว เธอดูด้อยกว่าเกินไป คนเราทำชั่วไม่ได้หรอก ไม่อย่างนั้นจะต้องถูกลงโทษ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ตอนนี้ถึงเวลาประกาศคะแนนแล้ว หมอลีทีมเว่ยอี้เป็นฝ่ายชนะครับ อาจารย์หลี่ซุยต้องยอมรับนะคะ อะไรนะ ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ รอก่อนเถอะ เธอรอฉันก่อนเถอะ รอบรองชนะเลิศดีกว่าเพลงต้นฉบับ ฉันจะเชิญนักแต่งเพลงต่างชาติมาแต่งเพลงให้ผู้เข้าแข่งขัน ฉันจะเหยียบเธอให้จมดินไปเลย
หลายวันต่อมา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของรายการเฟ้นหานักร้องเสียงดี ทีมที่จะดวลกันในวันนี้ก็คือ มอลลี่ทีมเว่ยอี ทังทัง ทิ้งหลี่ซุย ท่านผู้ชมครับ การแข่งขันวันนี้เป็นผลงานต้นฉบับของโค้ช ดังนั้นจึงไม่ใช่เพียงการทดสอบสำหรับผู้เข้าแข่งขันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโค้ชด้วย ในขณะเดียวกัน ทั้งคู่ต่างเป็นไพ่ใบสุดท้ายในมือของโค้ช การแข่งขันครั้งนี้จะเป็นตัวตัดสินความอยู่รอดของทั้งสองทีมครับ